ตอนนี้เราถึงไหนคะลุง ถึงประทายแล้วนะคะ คุณลุงก็มานะคะ ตัดแท
สวัสดีครับ
มีแต่คนหลับนะคะ ตีตั๋วนอนมากันเลยค่ะ วันนี้ก็พี่นาริตะนะคะ นาริตะก็นอนกลนสอดๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ให้มันมากันทุกคนนะคะ มันหมานเด้อพี่น้องวันนี้วันที่หนึ่งโอ้วันที่สิบหกหัวผิด บ๊ายบาย
น้องร้องก่อนเนาะ ส่งยิงของหุ่นรันจวนใจ แต่กินกันใบทางแม่ลง
เกียร์กับลูกเอียงก่อน
แต่งหน้า เกียวเกียวแต่งไหมครับ แต่งครับ
เกียวชอบเหรอลูกเกียวชอบเหรอ
เฮ้ย เกียวอยากแต่งหน้าเหรอลูก แต่งหน้าเหรอลูก
บางทีน้องน้ำแต่ในโมเนเราจะเตรียมอย่างนั้นเลยโฟกัสนะคะในตัดเตรียมเสร็จไปแล้วเหลือเหลือโฟกัสนะคะ
เดี๋ยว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 หน้าแพรแต่งให้ ป้าแพรแต่งให้ โอ้ย อาแพรวว่าแม่นป้าว่าแม่นหน้าอาแพรว
เกียว
หลับตาลูก
เกียวเต้นเต้นเต้นยังก่อน เต้นเท้าไฟโชว์สิเต้นเต้นเท้าไฟเร็วๆโชว์แม่โชว์แม่เต้นเท้าไฟก่อนเต้นเท้าไฟก่อน สาวสาวงามขำได้เลย โอ้โห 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 ลูกแม่นุชคือสวยนะคะ แม่นุชดูซิลูกสาวสวยไหมแม่นุช
จวยจวยจวย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาลิปสวยๆทาให้ก่อนนะ
กัด
สวย เกียวไม่เอาลูกแม่ทำเอง เกียวไม่ต้องทำ เดี๋ยวแม่จัดให้พี่การ์ด
เอาลิปก็สีสวยแท้
อันนี้ว่าลิปสิก็จะขายนี่แหละ
เอาบอก
เออสวย
รีบเจ้าบ่เนี่ย
แมน
เออรีบก็สวยแท้บุ้ย
อู้มีหอดเมมปากพร้อม
อุ้ยก็สวยแท้นะคะ อันนี้สาวยังนี่สาวอินเดียป่ะเนี่ย หรือสาวอีหยังเนี่ย สาวแบบข้างไทยตัวพี่น้อง
อาปากลูกอาปาก
โอเคนะคะ
มันเปื้อนมาลูก
อันนี้ เป็นไง เป็นไง หลับตานะคะหลับตาค่ะหลับตานิดนึงนะคะใส่ glitter ที่ตานะคะ เก่งมากค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะคุณเก่งข้าง ไอ้หลับตานิดนึงค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะในลืมตาค่ะ เห็นไหมสวยแล้ว
ฟ้าก็ทำนะจ๊ะ
เห็นทรงผมแม่อยากได้คือแม่ก็ใช่ ติดผีเสื้อด้วยไหมอ่ะพี่เวงมีผีเสื้อนะ
เอาพี่เสือมาเนี่ยเอาพี่เสือมาเนี่ย
แม่ไปเอาผีเสื้อมาให้ติด
โอหนูด้วยกัน วันนี้ลิตาเลือกทรงผมเองเลยนะคะวันนี้ ว้าว
เอาสีอะไร สีชมพู มีสีชมพูกับสีฟ้าเอาสีอะไร ติดหมดเลยเหรอ
ติดหมดเลย
ติดกี่ตัว สี่ตัวติดหมดเลย โอ้ยติดหลายเนี่ยมันก็สิเกินแม่ตัว แชมแชมแช
แลมแทมแทม
มแชมแชมแช
แทมแทม แท
ม
ม